อ่ะเดี๋ยวเรื่องมันจะยาวนะในฐานะทหารเก่าด้วยกันนะ กูขอถามพวกมึงหน่อยทหารเก่าปลดประจำการที่ไปอยู่บ้านนายแล้วออกมาพูดเรื่องบ้านนายเนี่ย พวกมึงอ่ะมีความซื่อสัตย์ในตัวเองหรือเปล่า พวกมึงมีความซื่อสัตย์กับคนอื่นหรือเปล่า ทำไมพวกมึงถึงพูดไม่หมดล่ะ ว่าไปอยู่บ้านนายจุดเริ่มต้นของการไปอยู่บ้านนายเนี่ยมันคืออะไร มันมาได้ยังไงมันเป็นเพราะตัวใคร พูดกันตรงๆนะ กูอะ ทำเอกสารอยู่หน้าห้องกูรู้ทุกตัวอักษรรู้ทุกเอกสารที่เข้ามาให้นายเซ็นนะ นายใหญ่ๆจริงๆเนี่ย ส่วนมากจะไม่เอาทหารไปอยู่บ้านหลัก ที่เขาอยู่นะครับเขาจะเอาอยู่อ่ะก็คือเอาอยู่บ้านที่เป็นบ้าน บ้านพักอยู่ในค่ายทหารหรือบ้านพัก อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วส่วนมากนานๆเขาก็จะไปอยู่ที มันเกิดความสะดวกสบาย ไม่ต้องมีกฎระเบียบนะครับอิสระเสรีนะครับเหตุผลนี้นะครับเป็นเหตุผลนะครับที่ทำให้คนพลทหารไปอยู่บ้านนายเนี่ยยกมืออาสาไปอยู่บ้านนายนะครับ ผมก็เคยไปอยู่บ้านนายนะครับ ไปอยู่บ้านผู้การ ผมไปอยู่ได้สองอาทิตย์นะครับแกก็ให้เปลี่ยนกันไป คนละสองอาทิตย์นะครับก็แล้วแต่ใครจะไปหรือไม่ไปอาทิตย์ไหนไม่มีใครไม่อยากไปแกก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะทำเอกสารมานะกองร้อยไม่ตอบสนองสุดท้ายไม่ไปก็ได้นะครับอันนี้เรื่องจริงอย่างเงี้ยทำไมไม่เอาออกมาพูดอ่ะ แล้วกูถามขอพวกถามกลับพวกมึงนะ พวกมึงยกมืออาสาไปเองใช่ไหม ไปอยู่บ้านนายอ่ะ พวกมึงอ่ะ เซ็นเอกสารไปเองใช่ไหมที่ไปอยู่บ้านนายอ่ะ <coughs> อ่ะกูถามกลับอย่างเงี้ยพวกมึงจะพอเข้าใจได้ไหมทีเนี้ย คนไทยทุกคนพอเข้าใจได้ไหมครับการไปอยู่บ้านนายนะครับไม่ได้ถูกบังคับมันเป็นการอาสาไปเองของพลทหารนะครับ เขานายเพียงแค่มีเอกสารเนี่ยมาขอตัว จะไปหรือไม่ไปอยู่ที่พลทหารนะครับอยู่ที่คนจะไปหรือไม่ไปนะครับ ถ้าไม่มีใครเซ็นเองเอกสารฉบับนั้นว่าขออาสาไป ก็ไม่ต้องมีใครไปนะครับ ทำไมพูดไม่หมดล่ะฮะ พวกมึงอ่ะไม่มีความซื่อสัตย์ในตัวเองนะขนาดเป็นทหารมาเนี่ยเขาสอนความซื่อสัตย์เนี่ยพวกมึงยังไม่มีเลยยังไม่เอามาด้วยเลย พวกมึงใช้แม่งคำพูดของพวกมึง ให้ร้ายอย่างเดียวไม่เคยให้ดี นะเอาดีเข้าตัวเอง เพียงเพราะพวกมึงรักชอบนักการเมือง พูดแทนนักการเมืองแค่นั้นไอ้สัตว์ กูพูดถูกไหมหรือมีใครจะแย้งกูว่าข้อที่พวกมึงยกมืออาสาไปบ้านนายเองเนี่ยมันไม่จริง ฮะไอ้สัตว์ความอิสระอยู่บ้านนายกับกองร้อยเนี่ยมันต่างกันจริงไม่จริง เฮ้ยเฮีย เพราะความอิสระความเสรีพวกมึงถึงอาสาไปเองไอ้หน้าส้นตีนไปเจองานหนักงานนิดงานหน่อยพวกมึงไม่เอาเบาไม่สู้แล้วพวกมึงก็ออกมาพูดมาแย้งว่าไปอยู่บ้านนายแล้วโดนใช้งานหนักไอ้หน้าส้นตีน ไอ้เหี้ยอาสาไปเองแท้ๆ พวกมึงไม่พูดล่ะไอ้เหี้ย ฮู้ กระจอก